สวัสดีคุณผู้ชมครับ ก็เช้านี้ผมมากรีดมีดสองหลังจากที่ใช้ปุ๋ยหมักไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าน้ำยางจะออกดีเหมือนมีดแรกหรือเปล่านะครับ เราตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าน้ำยางออกมาน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ อันนี้คือ มีดของเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่งกรีด วันนี้ก็มาเปิดข้างล่างเลยครับ เปิด คลิปข้างล่าง แถวแรกจากข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าน้ำยางจะมาดีแค่ไหนนะครับ ก็มาดูกันเลยครับว่าน้ำยางจะมา ดีแค่ไหนนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่ ออกดีอยู่แล้วนะครับ แถวล่าง ก็มากรีดให้ดูหลังจากใช้ น้ำหมักไป เขาจะมาดีกว่าตอนที่ไม่ได้ใช้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ เขาค่อยๆออกต้นนี้ก็ออกดีนะครับ แต่ไหลช้านะครับ ไหลช้า ต้นข้างล่างนี้ออกดีครับ ออกดี แทบจะทุกต้นเลยครับ ได้ใช้น้ำ น้ำหมักไป ใช้ปุ๋ยหมักไปก็ เหมือนจะ ไหลดีกว่าเดิม ออกเยอะกว่าเดิม นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน หยอดน้ำกรดเหมือนเดิมนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ขอตัวไปกรีดให้เสร็จก่อนนะครับ ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็มาหยอดน้ำกรดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ว่า มีสองออกมากออกน้อยนะครับ นี่เลย นี่ครับ ก็ออกพอประมาณ ไม่เหมือนมีดแรกเมื่อวานครับ เมื่อวานออกเยอะ เดี๋ยวมีดหน้าก็ ควักนะครับ ควัก เดี๋ยวไปดูต้นต่อไป ไปดูต้นเล็กต้นนี้ออกไหม นี่ก็ออกหน่อยนึงครับนี่ เป็นต้นตายหนึ่งครับดู เดี๋ยวมาดูต้นใหญ่ต้นนี้ครับ เลยออกเยอะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่ามีดแรก มีดสองมันจะเงี้ยแหละครับ มันจะไม่ออกเยอะเหมือนมีดแรกนะครับ มีดแรกของทุกวัน หลังพักนะครับหลังพักยางหนึ่งวันมันจะออกดีเพราะว่า ยางเขาได้ผลิตได้พักหนึ่งวันเขาได้ผลิตน้ำยางนะครับ ถ้าเรากรีดติดต่อกัน ยางเขาจะไม่ค่อยออก อาจจะออกน้อยกว่ามีดแรกนะครับ นี่อย่างต้นนี้ ออกไม่มาก แต่ แต่มีดหน้านี้ต้องต้องควัก ไม่งั้นล้นแน่นอน นี่ครับ คนแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งเป็นน้ำ เดี๋ยวค่อยเทออก อันนี้ก็ต้นตายนึ่งนะครับนี่เมื่อเช้าไม่ได้กรีด เพราะมันไม่ค่อยออก ตัวนี้ก็ออกแข็งแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบบ่ายโมงแล้วครับที่ผมมาหยอด เพราะว่าวันนี้ผมกรีดหมดเลยนะครับ ไม่ได้กรีด แบ่ง ทุกทีจะกรีดวันละห้าร้อยนะครับแต่วันนี้แดดออกดีก็เลยกรีดหมดเลย เดี๋ยวดูต้นนี้กัน นี่ครับ ออกใช้ได้อยู่ เดี๋ยวมีดสามจะเยอะกว่านี้แน่นอนครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมพักมีดนะครับ พรุ่งนี้ผมพัก แล้ววันมะรืนมากรีด ออกเยอะแน่นอน ครับเดี๋ยวมาดูต้นใหญ่กัน แถวนี้เป็นแถวต้นใหญ่นะครับ ยางยังหยดอยู่เลย แต่ก็เริ่มจะหยุดแล้ว นี่ครับ ออกเยอะออกเยอะ ยังหยดอยู่เลยครับนี่ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ครับ ต้นนี้ออกเยอะมาก มีดแรกเมื่อวานก็ออกเยอะนะครับต้นนี้ อันนี้แข็งตัวไวมากครับ แข็งแล้ว ครับก็ มีสองก็มีประมาณนี้ครับก็น้ำยางถือว่าออกดี หลังจากที่ใช้น้ำหมัก ทา ไปเมื่อ สี่วันที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าน้ำน้ำยางออกดีเลย นี่เพิ่งจะกรีดได้มีสองนะครับเนี่ย หลังจากที่ทานะครับ ก็ ถือว่าโอเคเดี๋ยว ไม่แน่ผมอาจจะเอาไปใช้ข้างบนตรง ที่เราที่ผมพ่นโดสนะครับ เพราะว่าโซนนู้นมันไม่ค่อยออกนะครับ ผมก็อาจจะเอาไปใช้โซนนู้นเพราะว่ามันออกดีนะครับ ยางเราจะได้เยอะๆสำหรับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ผมจะมากรีดมีดสามให้ดูนะครับว่าดูว่ามีดสามจะออกเยอะกว่ามีดแรกหรือเปล่านะครับแต่มีดสองอันนี้ก็มันจะออกน้อยกว่ามีดแรกอยู่แล้วนะครับ แต่มีดสามคือมันจะหลังวันพักคือหลังวันพักพรุ่งนี้นะครับวันมะรืนมากรีดถ้ากรีดได้นะถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ